เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยใส นะครับดูดีสะอาดตาเลยทีเดียวครับคันนี้เป็น Nissan presea ครับกับราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆเลยทีเดียวนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาจักรยานขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลจ่ายตลาด ซื้อกับข้าวคุ้มๆเลยนะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ไม่เคยแก๊สนะครับน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆ แอร์เย็นเกียร์ออโต้เครื่องดีเกียร์ดี เดินทางไกลได้สบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจ พิกัดดูรถอยู่เอกชัยบางบอนห้านะครับกทม เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ